แฟนฟุตบอลครับคงจะเห็นข่าวแล้วว่าสเวนโกรอนเอริกสันนะครับอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเนี่ยล่าสุดครับเจ้าตัวมาเปิดเผยว่าเจ้าตัวป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็อยู่ในระยะสุดท้ายครับโดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งปีนะครับเรียกได้ว่านี่คือข่าวเศร้าที่ต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยคนในโลกลูกหนังก็ส่งกำลังใจให้กับสเวนโกรอนเอริกสันนะครับนี่คือกุนซือที่เป็นกุนซือต่างชาติคนแรกครับที่ได้คุมทีมชาติอังกฤษในยุคที่ต้องบอกว่านักเตะดีๆเต็มเลยครับแนวรับก็มีทั้งริโอเฟอร์ดินานด์โซแคมเบลแกรี่เนวิลนะครับกองกลางยุคนั้นเนี่ยที่สเวนคุมอังกฤษเนี่ยก็บอกเป็นยุคของมหาเทพครับแฟรงค์แลมพาร์ดพอลสโกสตีเฟนเจอราร์ดเดวิดเบคแฮมก็ต้องอยู่กันครบถ้วนกองหน้าก็มีอารันเชียเลอร์ไมเคิลโอเว่นก็ถือว่าเป็นยุคที่รวมสตาร์ของอังกฤษอีกหนึ่งยุคเลยแต่ว่าผลงานเนี่ยก็ไม่ได้มี trophy มาประดับบารมีนะครับก็แค่เข้ารอบรองชนะเลิศทั้งบอลโลกแล้วก็ยูโรเท่านั้นก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับแต่ว่าก็ได้ชื่อว่าเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษที่ผลงานก็โอเคครับแล้วก็เป็นกุนซือต่างชาติคนแรกที่ได้คุมทีมชาติอังกฤษนะครับและเจ้าตัวฮะเคยแวบๆมาทำงานที่เมืองไทยครับในฐานะประธานเทคนิคของสโมสร บี ซี เทโรศาสนะในปี สองพันสิบสอง อีกด้วยนะครับเรามาพูดคุยเรื่องราวของสเวนโกรันอิริกสันกันหน่อยพร้อมกับส่งกำลังใจให้กับเขากันหน่อยนะครับสเวนเนี่ยเริ่มต้นคุมทีมต้องบอกว่าก็คุมทีมในประเทศตัวเองแหละครับคุมทีมที่ประเทศสวีเดนนะฮะแต่ว่าเขามาสร้างชื่อจริงๆผลงานดีๆก็คือมาคุมทีมในโปรตุเกสกับเบนฟิก้าครับพาทีมเบนฟิก้าได้แชมป์ลีกสูงสุดถึงสามสมัยนะฮะแต่ว่าแฟนบอลทั่วไปก็น่าจะคุ้นชื่อคุ้นหน้าคุ้นตาตอนเขามาอยู่ในเกาโชเซเรียอาครับมาคุมทีมลาซิโอครับที่ลาซิโอเนี่ยผลงานชี้ชัดแล้วก็โดดเด่นมากครับพาลาซิโอได้ดับเบิลแชมป์นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพัน เนี่ยแล้วก็ผลงานดีครับเรียกได้ว่าเกาโชยุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่เฟื่องฟูครับในยุค เก้าสิบ ปลายๆถึงต้น สองพัน เนี่ยก็เป็นบอลเกาโชเนี่ยได้รับความนิยมเยอะแล้วก็พาลาซิโอครับเป็นแชมป์ลีกแชมป์เกาโชเซเรียอาด้วยครับก่อนจะมาคุมทีมชาติอังกฤษอย่างที่บอกไปครับนี่เป็นการคุมทีมชาติครั้งแรกผลงานเนี่ยก็ถือว่าประมาณหนึ่งครับไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่หากย้อนกลับไปดูตัวเลขครับเขาคุมทีมชาติอังกฤษเนี่ยต้องบอกว่าคุมไปหกสิบเจ็ดนัดชนะสี่สิบนะครับเสมอสิบเจ็ดแพ้สิบถือว่ายอดเยี่ยมเลยเปอร์เซ็นต์การชนะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าผลงานเนี่ยอยู่ในมาตรฐานครับเพียงแต่ว่าความสำเร็จในนามทีมชาติเนี่ยมันไม่มีนะครับก็ต้องบอกว่าแหมก็ถือว่าเป็นกุนซือที่ฝีไม้ลายมือดีแต่ว่าน่าเสียดายที่พาอังกฤษไปไม่สุดนะครับหลังจากนั้นก็คุมสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็คุมมาหลายทีมครับแต่ว่าความสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับคือสิ่งที่เขายิ่งใหญ่มาก่อนก็คือก่อนคุมทีมชาติอังกฤษครับทำเบนฟิก้าได้แชมป์ทำลาซิโอได้แชมป์มากมายโด่งดังกับเกาโชเซอาแต่หลังจากคุมทีมชาติอังกฤษครับเจ้าตัวก็ไม่ได้มีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันอีกครับคุมแมนซิตี้คุมเลสเตอร์หรือแม้กระทั่งตอนมาทำ บี ซี เทโรในเมืองไทยนะครับแล้วก็อยู่ในเอเชียสักพักเลยครับไปคุมสโมสรที่จีนนะครับอย่างกวางโจ นะฮะแล้วก็เซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าคุมแต่ก็ไม่ได้แชมป์ครับได้อันดับสี่ได้หัวตารางแต่ว่าก็ไม่ได้มีความสำเร็จเลยบั้นปลายอาชีพของเขาครับเข้ามาคุมทีมชาติฟิลิปปินส์สั้นๆก่อนจะวางมือไปนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยก็อายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับก็เป็น commentator เป็นที่ปรึกษาในฟุตบอลของบ้านเกิดตัวเองนะครับแล้วก็อยู่กับครอบครัวครับในช่วงท้ายของอาชีพของเขานะฮะล่าสุดครับออกมาเปิดเผยถือว่าเป็นข่าวช็อกเลยครับเมื่อทางด้านของสเวนโกราน อีริคสันนะครับออกมาเปิดเผยว่าเขาเนี่ยถูกตรวจเจอว่าเป็นโรคหัวใจครับและนอกจากโรคหัวใจก็คือโรคมะเร็งด้วยซึ่งเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับเจ้าตัวพูดเองครับว่าคุยกับคุณหมอแล้วและก็ได้รับแจ้งมาว่าอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งปีครับเป็นข่าวช็อกที่คนในวงการลูกหนังเนี่ยก็ต่างส่งกำลังใจให้กับสเวนโกราน อีริคสันกันเพียบเลยนะครับคลิปนี้ก็มาพูดคุยเรื่องราวของสเวนนะครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับสเวนโกราน อีริคสันนะครับให้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ต่อสู้กับโรคร้ายอย่างเต็มที่แล้วเชื่อว่าผลงานของสเวนเนี่ยไม่ว่าจะคุมทีมไหนแน่นอนว่าทุกคนน่าจะนึกถึงแล้วก็คิดถึงเขาเป็นอย่างดีนะครับกับการคุมทีมที่ผ่านมาโดยเฉพาะแฟนๆลาซิโอแล้วก็แฟนๆทีมชาติอังกฤษก็น่าจะจำผลงานของสเวนโกราน อีริคสันได้นะครับส่งกำลังใจให้กับสเวนไปด้วยกันกับคลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับทั้งทาง Facebook YouTube TikTok แล้วก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะฮะครบ หนึ่งพัน sub แล้วหวังว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ